พี่กล้วยพี่กล้วยให้เราหนีเรารีบไปก่อนเร็ว พ่อกำนัน ไว้ชีวิตเราเถอะจ้ะฉันขอร้องอย่าทำอะไรเราเลยนะ
ก็นันมาสั่งลูกน้องล้อมไว้ทั้งสองคนจะไปไม่รอดแต่ให้เมียรักหนีไปก่อน อาโสและคิดว่า สามีของตัวเองนั้นคงจะบอบช้ำเพราะอยู่ในมือของกำนันนั้น
นะพี่กา
ไอ้กล้าคงไม่รอดแน่
เมื่อถึง ฝั่ง คงคา ฉันหมดปัญญาจะหนี มองหาผัวรักไม่มี ชีวิตเรานี้ โชคร้าย ต้องหนีคนชั่วกลัวมันเหยียบย่ำจะขอ โดดน้ำดี
คงรู้ว่าผัวรักไม่รอดแน่เพื่อนก็จะตายตายแล้วด้วยการกระโดดน้ำตาย แต่กรกฎก็ช่วยไว้ทัน
ฉันตกไปอยู่แล้วเนี่ย
น้อยใจที่ตา คิดจะฆ่า ตัวตายหรือเพราะ อะไรกันเล่า
มาช่วยทำไม
เอาตัวมาทิ้งเพื่อเป็นสิ่งบรรเทา เปลี่ยนใจ เธอสาวไม่สาย เราขอแนะนำอย่าทำอย่างนี้ หนทาง ยังมี มากมาย
กรกฎพยายามจะพูด ให้ก่อนใจนั้นเบี่ยงเบนจากความตาย
ฟังฉันก่อน ฉันอยากจะขอพูดเตือนสติเธอสักนิด แต่ถ้าหากว่าคำพูดของฉันที่ฉันพูดทั้งหมด มันไม่สามารถจะเปลี่ยนใจเธอได้ เธอจะตัดสินใจกระโดดน้ำตายตรงหน้าฉันก็จะไม่ห้ามเธออีก เธอชื่ออะไร
ฉันไม่ชื่อว่ากลอยใจ
กลอย ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าสิ่งที่เธอเจอปัญหาที่เธอมีตอนนี้ มันจะหนักสักเพียงใด แต่เธอคิดเหรอ ว่าคนเราเกิดมาทั้งชีวิต มันจะมีความสุขไปตลอด แล้วเธอคิดว่าการที่เธอจะฆ่าตัวตาย มันจะจบปัญหาทุกอย่างอย่างนั้นน่ะเหรอกลอย เธอลองมองไปดูรอบๆตัวเธอสิ อาจจะมีคนอีกร้อยอีกพัน ที่เขาเจ็บ เขาทรมานกว่าเธอเป็นร้อยเท่าพันเท่า แต่เขาไม่เลือกที่จะคิดสั้นฆ่าตัวตาย เพราะอะไรรู้ไหมก่อน เพราะเขาสู้ยังไง อย่าคิดสั้นเลยนะกลอย ทุกหนทางยังมีทางออกเสมอ
ฉันขอบใจเธอมากเลยนะ ที่เธอช่วยเตือนสติฉัน ถ้าเธอไม่ห้ามฉันไว้ฉันคงตายไปแล้ว
คนเราเมื่อมีความทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมมืดมิดเป็นธรรมดา ก่อนอื่นฉันจะขอแนะนำตัวให้เธอรู้จัก เราเองที่นามว่ากรกฎ เป็นองค์ราชาแห่งแผ่นดินที่เธอกำลังยืนอยู่อย่างนี้นี่ไง
เป็นเจ้า
เป็นเจ้า
หมุนน้องนะคะ
เปิดเผยตัวเองให้รู้ว่าตัวเองเป็นเจ้า ให้กอยใจได้รู้ว่าการช่วยเหลือของพระองค์นั้น ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ ดูสิครับว่าชีวิตของกอยใจนั้นจะเป็นไงต่อไป ติดตามชมนะครับ สวรรค์เบี่ยงรักครับ ขอบคุณรางวัลที่มอบให้
เป็นเจ้า ถอยคอด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกกลอย
ผมฉันมีตาหาไม่แววไม่ผมฉันไม่รู้จริงๆ พระองค์มาช่วยท่านช่วยผมฉันเอาไว้แท้ๆ
คนไม่รู้ย่อมเป็นคนไม่ผิด ตอนนี้เธอเปลี่ยนใจและตัดสินใจใหม่ได้ฉันก็ดีใจ ในเมื่อตอนนี้ชีวิตของเธอมันหมดหนทาง ฉันจะหาทางออกและช่วยชีวิตเธอเอง
พูดจริงๆเหรอไหมคะ
ชีวิตเก่าเธอมันเจอปัญหา เธอทิ้งความทุกข์ความโศกของเธอไว้ตรงแม่น้ำตรงหน้าของเธอซะ แล้วเธอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับฉันในเมือง ฉันจะแต่งตั้งให้เธอเป็นแม่ห้ามนางหงกลอยใจ ฉันจะพาเธอเข้าเมืองไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน
ขอบพระทัยไหมคะ ที่ช่วยชีวิตผมฉัน ผมฉันจะไม่ลืมบุญคุณ
ไปเถอะกลอย
ราชบุตรกรกฎนั้นรับกอยใจเป็นแม่ห้ามนางหงอยู่ในวัง